สวัสดีครับก็พบกับผมอีกครั้งแล้วนะครับกับปิงปองวิริยาเลียกุลจาก Sony Thai ครับผมแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาพูดเรื่อง Flash Pop Up ครับผม ก่อนจะไปดูกันนะครับยังไงรบกวนทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel Sony Thai ด้วยนะครับผม ก็พร้อมแล้วไปดูกันได้เลยครับผม Flash Pop Up หรือว่า Flash หัวกล้องเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าอยู่ติดกล้องที่เป็นกล้อง Alpha APS-C เนี่ยมาแทบจะทุกรุ่นเลยนะครับตอนนี้เนี่ยมีแค่ Alpha 6006 นะครับที่ไม่มี Flash Pop Up ตัวนี้แต่จะมีสักกี่คนนะครับที่เคยใช้เจ้าตัว Flash หัวกล้องอันนี้เนี่ย Flash หัวกล้องอันนี้นะครับจริงๆแล้วสาเหตุที่ไม่ค่อยมีคนใช้เยอะนะครับจะมีอยู่2สาเหตุด้วยกัน1ก็คือมัน เป็น Flash ที่พอเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยมันต้องยิงตรงๆนะครับทำให้แบบแสงที่ได้ภาพที่ได้ออกมามันจะค่อนข้างมีความแข็งนะครับบวกกับ การที่กำลังไฟมันค่อนข้างต่ำนะครับทำให้ยิงได้ไม่ไกลมากหลายๆคนก็คงจะไม่ค่อยเลือกมาใช้งานกันเท่าไหร่นะครับวันนี้นะครับผมเลยมาแนะนำวิธีการใช้งานแฟลชหัวกล้องนะครับสำหรับวิธีการใช้งานเนาะแน่นอนว่าเวลาเราเปิดมันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นการแบบยิงไปตรงๆอย่างนี้นะครับทำให้ภาพที่ได้ออกมามันค่อนข้างที่จะแข็งแบบนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นกรณีที่เราจะเลือกมาใช้นะครับก็มักจะเป็นกรณีที่จำเป็นอย่างเช่นแบบเราไปถ่ายในที่มันไม่มีแสงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น indoor หรือ outdoor นะครับก็อาจจะมีบางครั้งที่จำเป็นต้องใช้ตัวแฟลชหัวกล้องอันนี้แต่ก็คงเป็นทางเลือกท้ายๆนะครับหลังจากเราดัน ISO ไปจนเรารับคุณภาพของภาพไม่ค่อยไหวแล้วครับแบบมี noise เยอะมากอะไรเงี้ยก็คงจะมาเลือกใช้ Flash Pop Up กันนะครับเวลาที่เราไป outdoor นะครับหรือว่าไปถ่ายนอกสถานที่เนี่ยถ้ามันเป็นตอนกลางคืนเนาะคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าต้องยิงแฟลชในลักษณะนี้ครับก็คือยิงตรงๆแบบนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ถ้าสมมติใครที่จะใช้ Flash Pop Up อันเนี้ย ในร่มนะครับถ่ายในอาคารอะไรเงี้ยครับก็มีอีกวิธีหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือการตั้งถ่ายอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอานิ้วนะครับดันขึ้นมาให้มัน เบ้ากับเพดานนะครับอันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้การใช้แฟลชของคุณนะครับได้ภาพที่ออกมาค่อนข้างเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับผลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอันนี้เปรียบเทียบกันนะครับแบบไม่เปิดแฟลชนะครับดัน ISO นะฮะ อันนี้แบบเปิดแฟลชยิงตรงๆ over นะครับก็เดี๋ยวปรับลด ISO ลงมานิดนึง สักประมาณเดี๋ยวลองที่ 160 แล้วก็เปิดแฟลช ยิงขึ้นเบ้ากับเพดานนะครับ
อันนี้ under นะครับ under ก็เดี๋ยวเราเพิ่ม ISO ขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ใช้แฟลชนะครับ อันนี้ใช้แฟลชแบบยิงตรงๆลด ISO ยิงเบ้ากับเพดานนะครับ แล้วก็เพิ่ม ISO แก้ under นะครับ
ก็จะเห็นว่าการเปิดแฟลชแล้วยิงขึ้นให้ไปกระทบกับเพดาน มาโดนตัวตุ๊กตาตัวนี้เนี่ย มันก็จะทำให้ตัวตุ๊กตาเนี่ยได้แสงที่ค่อนข้างนุ่มขึ้น แล้วก็สวยมากกว่านะครับยังไงก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ Flash Pop Up อีกหนึ่งอุปกรณ์ที่หลายๆ คนลืมไปว่ามันติดกล้องมานะครับผมลองไปใช้งานดูแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนี้นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับผม พบกันใหม่ได้ใน EP ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ